โอเค สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่MrCastนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเราจะพาเพื่อนๆมาตามหาหมวกนี่กันนะครับ Cece Hat นะครับ บอกเลยได้ว่าหมวกนี้อลังการงานสร้างมากๆเลยนะ แต่ความสามารถที่ค่อนข้างที่จะไร้ประโยชน์พอสมควรนะครับ Defense 3 แถมอัปเกรดไม่ได้ด้วย นะ ก็ใส่สวยๆกันแล้วกันนะครับสำหรับหมวกนี้นะฮะ ซึ่งหมวกนี้เนี่ยจะได้จากการภารกิจในการคัดเลือกนายกเทศมนตรีของหมู่บ้าน Hateno เนาะ นอกจากนั้นเนี่ยภารกิจนี้เรายังจะสามารถซื้อ Hylian Shield ที่เราทำแตกไปเนี่ยกลับคืนมาได้ด้วย นะครับผมก็ภารกิจจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ อย่างแรกเลยนะครับให้เรามาที่หมู่บ้านนี้ครับ นั่นก็คือหมู่บ้าน Hateno Village นะครับ อยู่ตรงตำแหน่งนี้ของแผนที่นะฮะ เห็นไหมอยู่ตรงตำแหน่งนี้นะครับ เมื่อเรามาถึงแล้วเนี่ยให้มาที่ร้าน Armor Shop ตรงนี้ พอมาถึงเนี่ยเราจะเจอกับคนยืนมุงหน้าร้านอยู่นะครับ ให้เข้าไปคุยกับ คนคนนี้ได้เลยโซฟี หลังจากนั้นเนี่ยให้เข้าไปในบ้านนะครับ ให้เข้าไปในร้านคุยกับผู้หญิงที่ยืนอยู่หน้าตู้โชว์หมวกตรงนี้นะครับ หลังจากที่คุยกับ CC แล้วนะครับ ให้เราคุยกับ CC อีกหนึ่งรอบ ให้เลือกไปที่ ACC Voter นะครับผม หลังจากนั้นให้เลือกอันแรก แล้ว CC เนี่ยก็จะให้เห็ด Hylian Shroom เรามา 8 อันนะครับ เพื่อที่จะไปซื้อเสียง นะครับ แก่คนในหมู่บ้านเนี่ยที่เป็นฐานเสียงของนายกเทศมนตรีคนอื่นๆ ซึ่งผมลืมบอกไปว่า quest นี้เนี่ยเราต้องทำการ ช่วยเหลือนะครับ CC และก็ Leech นะครับในการตามหาข้อมูลต่างๆของหมู่บ้านนะครับสำหรับ CC เนี่ยจะเป็นการซื้อเสียงนะครับ โดยที่เราต้องไปหาคนที่ไม่ได้ใส่หมวกเห็ดแบบนี้ นะครับ ตามพื้นที่ต่างๆในหมู่บ้านเนาะ ทำการให้เห็ดแล้วก็โน้มน้าวเขาให้มาเลือก CC ในการโหวตนายกเนาะ เมื่อออกจากร้านค้า Armor Shop นะครับ ให้เราวิ่งมาทางซ้ายมือตรงนี้ เข้าซอกที่มีเห็ดตรงนี้นะครับ แล้วเราจะเจอกับ ชาวสวนหนึ่งคนอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เราเข้าไปคุยกับเขาได้เลย แล้วทำการให้เห็ด Hylian Shroom เข้าไปนะฮะ เมื่อเสร็จจากตรงนี้แล้วนะครับ ให้เรากระโดดข้ามรั้วมาฝั่งนี้นะครับ เราจะเจอกับผู้หญิงที่กวาดลานอยู่ตรงนี้ ให้เราเข้าไปคุยกับเขาได้เลย เขาจะให้ไข่นกเรามาหนึ่งอันนะฮะ แล้วให้เห็ดเข้าไปนะครับผม หลังจากนั้นเนี่ยให้เรากลับมาที่ Armor Shop ตรงนี้นะครับ จะมีชายแก่คนหนึ่งคนนี้นะครับ จะอยู่ตรงทางออกทางขวามือของหมู่บ้าน นะครับ ซึ่งคนนี้เนี่ยจะเดินไปเดินมาอยู่ภายในหมู่บ้านนะครับ อันนี้ผมเจอเขาเวลา 10:25 เนอะก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ส่วนเวลาอื่นก็อาจจะอยู่จุดอื่นนะครับ ก็ลองหาดูแล้วกันสำหรับคนนี้นะครับ หาไม่ยากเขาเดินตามถนนเส้นหลักประมาณนี้แหละ นะครับ เดินตามตรงนี้แล้วสุดท้ายก็จะไปจบที่โรงแรมตรงนี้นะครับผม เมื่อเจอเขาแล้วให้เข้าไปคุยกับเขาได้เลย แล้วก็ทำการให้เห็ดเข้าไปด้วยครับผม หลังจากนั้นเนี่ยให้มาที่ตำแหน่งนี้นะครับ นี่ตำแหน่งนี้ของแผนที่นะครับ จะอยู่ด้านล่างของ Hateno School นะครับ เราจะเจอกับ พื้นที่ในการปลูกผักนะครับ เราจะเจอกับหญิงแก่คนหนึ่งให้เข้าไปคุยกับเขาได้เลย
โอ้ อา
ให้เราให้เห็ดเขาไปเช่นกันนะครับ
อะ
อีกหนึ่งคนนะครับจะอยู่บริเวณโรงแรมนะครับ หรือว่าเดินไปรอบๆนะ ช่วงเย็นๆเขาจะอยู่ตรงที่โรงแรมนี้นะครับ ให้เราเข้าไปคุยกับเขาได้เลย แล้วก็ให้เห็ดเขาไปครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เราขึ้นมาที่คอกสัตว์ด้านบนนะครับ จะเจอผู้ชายยืนอยู่ตรงคอกวัว ให้คุยกับเขาได้เลย เมื่อเราให้เห็ดคนที่ชื่อแดนซ์นะครับ หรือว่าผู้ชายที่อยู่ตรงคอกวัวแล้วเนี่ยให้เราไปที่ท่าน้ำ เราจะเจอกับผู้หญิงคนนึงเนี่ยยืนอยู่ตรงท่าน้ำนะครับ และเราก็ให้เห็ดเขาไปเช่นกัน เมื่อเสร็จจากคอกสัตว์แล้วนะครับ ให้เราวิ่งขึ้นไปบนยอดเขานะครับ สถานที่ที่ Research Lab อยู่นะครับ เราจะเจอกับผู้ชายหนึ่งคนเป็นชายแก่เดินลงมา ให้เราคุยกับเขาแล้วก็ให้เห็ดเขาไปครับผม เมื่อเราทำการให้เห็ดทั้ง 8 คนแล้วนะครับ ให้เดินกลับไปหา CC ที่ร้าน Armor Shop เข้าไปคุยกับ CC ได้เลย และเราก็จะได้บิ๊กสำหรับอันนี้เนี่ยก็เป็นอันจบ quest ทีม CC และก็ทีม Reed แล้วนะครับ ภารกิจต่อไปให้เรามาคุยกับโซฟีตรงนี้ครับผม เราจะได้รับภารกิจ CC Secret มานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เรารอจนถึงช่วงเวลากลางคืนนะครับ แล้วก็ซ่อนตัว ให้รอจนกว่า CC จะเดินออกมาจากร้านนะครับ แล้วให้เราสะกดรอยตาม CC โดยที่ห้ามให้ CC เห็นนะครับผม โดยที่ CC จะเข้าไปในประภาคารอันนี้นะครับ ให้เราหาทาง ปีนเข้าไปในประภาคารครับผม จะมีหน้าต่างอยู่ด้านข้างของประภาคารนะครับ ให้เราปีนเข้าไปเข้าทางหน้าต่างนี้ แล้วเราจะเห็นว่า CC เนี่ยเข้ามาที่โกดังเก็บของตรงนี้นะครับ เพื่อมากินอาหารนั่นเอง หลังจากที่ cutscene จบเรียบร้อยนะครับ ให้เรากลับมาคุยกับโซฟีที่หน้า Armor Shop อีกครั้งหนึ่งนะครับผม เราจะได้ Iron Shroom มา 10 อันนะครับ แล้วเราก็จะจบภารกิจ CC Secret ครับผม เมื่อเราจบภารกิจของฝั่ง CC เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราไปหารีดที่บ้านหัวหน้าของหมู่บ้านนะครับผม บ้านของรีดเนี่ยจะอยู่บนเนินเขาตรงนี้นะครับ ให้เราเดินขึ้นไปตามเนินเขาได้เลย เมื่อมาถึงแล้วนะครับ ให้เข้าไปในบ้านของรีด แล้วก็คุยกับลีดที่ยืนอยู่ตรงหน้าตู้หนังสือนะครับ แล้วเราจะได้รับภารกิจ A New Signature Food มานะครับ เมื่อได้รับภารกิจแล้วเนี่ยให้เราขึ้นไปบนฟาร์มบนเขา หลังจากที่เรามาถึงแล้วนะครับ ให้คุยกับผู้หญิงที่ยืนอยู่บนท่าน้ำ หลังจากที่คุยเสร็จแล้วนะครับ เราจะได้รับภารกิจ A Letter to Koyin มานะครับ เมื่อได้รับภารกิจแล้วเนี่ยให้เราทำการครับ ตัดไม้ตรงนี้นะครับผม ตัดสัก2ต้น และประกอบกันเป็นแท่นวางนะครับ หลังจากนั้นให้เราใช้ Ultra Hand ย้ายไม้ไปไว้ตรงกลางน้ำครับ นี่ แล้วก็ว่ายไปขึ้นขอนไม้ที่เราตัดไว้นะครับ หลังจากนั้นใช้ Ultra Hand หยิบจดหมายตรงนี้ เอามาไว้ตรงชายฝั่งนะครับ เมื่อเรามาถึงบนฝั่งแล้วให้เราใช้ Ultra Hand หยิบจดหมายอันนี้นะครับ ไปให้โคยินที่อยู่ตรงท่าน้ำแล้วก็คุยกับโคยินครับ หลังจากคุยกับโคยินเสร็จแล้วเนี่ยให้เราเข้าไปในบ้านตรงฟาร์มได้เลย เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยให้คุยกับโคยินอีกหนึ่งครั้ง แล้วเราก็จะได้รับ Hateno ชีสมานะครับ
やあ。
เมื่อ quest นี้เสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถมาซื้อชีสได้ที่นี่ด้วยนะครับผม หลังจากได้ชีสมาแล้วนะครับ ให้มาคุยกับคนตรงนี้ครับผม Dance นะฮะ แล้วเขาก็จะขาย Fresh Milk ให้เรา โดยการแลกกับ Acorn นะฮะ หลังจากที่เราได้ชีสแล้วนะครับ ให้เรากลับไปที่บ้านของหัวหน้าหมู่บ้านนะครับ เพื่อมาคุยกับลีดเมื่อคุยเสร็จแล้วเนี่ยเราจะมอบชีสให้ลีดไปนะครับ แล้วเราจะได้ค่าตอบแทนมา 100 รูปี แล้วเราก็จะจบภารกิจ A New Signature Food นะครับผม เมื่อเราจบภารกิจ A New Signature Food แล้วให้เรามาคุยกับผู้หญิงคนนี้ครับ คลาเวียนะครับ แล้วเราก็จะได้รับภารกิจ Reed Secret มา หลังจากคุยกับคลาเวียนะครับ เราจะได้รับภารกิจ Reed Secret มา แล้วเราจะรู้ว่าประตูนี้เนี่ยไม่สามารถเปิดเข้าไปได้นะครับ ให้เราทำการกดปุ่ม Analog R นะครับ แล้วก็ mark จุดนี้ลงไปบนแผนที่นะครับ เมื่อเรา mark เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราหาบ่อน้ำ ให้เราลงไปที่บ่อน้ำนะครับ ที่ใดที่หนึ่งนะครับ ในหมู่บ้าน Hateno แล้วหาทางไปตรงจุดที่เรา mark บนแผนที่ให้ได้นะครับ เล็งตำแหน่งตรงนี้ไว้นะครับ ตำแหน่งตรงนี้นะฮะ พอมาถึงแล้วเนี่ยให้เราใช้ skill Ascent เราจะมาโผล่ด้านในห้องเมื่อกี้นะครับ ที่เราไม่สามารถเข้าได้ แล้วหลังจากนั้นสำรวจสมุดที่อยู่บนโต๊ะครับผม เมื่อเราสำรวจสมุดบนโต๊ะเสร็จแล้วเนี่ยให้เราไปหาคาเวียนะครับ ถ้าเกิดไม่เจอตำแหน่งที่เขาให้ภารกิจเราให้เราเข้าไปในบ้าน คลาเวียจะอยู่ตรงนี้ครับ ให้คุยกับคลาเวียได้เลย แล้วเราจะได้ Hylian Tomato เนี่ยมา 10 ชิ้นนะครับ แล้วเราก็จะจบภารกิจ Reede's Secret นะครับผม เมื่อเราจบทั้ง 4 ภารกิจแล้วนะครับ เราจะได้รับภารกิจ The Mayoral Election มา ให้เราไปหาโซฟีที่ด้านหน้า Armor Shop นะครับ พอมาถึงแล้วให้เราคุยกับโซฟีได้เลย แล้วก็จะเข้าสู่บทเนื้อเรื่องนะครับของการคัดเลือก นายกเทศมนตรีของหมู่บ้าน Hateno นั่นแหละ หลังจากจบ cutscene ของการคัดเลือกนายกเทศมนตรีนะครับ ให้เรามาที่ Armor Shop พอมาถึงเนี่ยให้เราเข้าไปคุยกับซีซีนะครับ แล้วเราก็จะได้หมวก Cece Hat มานะครับผม เมื่อจบภารกิจแล้วนะครับ เราสามารถซื้อชุดต่างๆที่ CC เอาออกมาวางขายได้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเราคุยกับ CC เนี่ย แล้วเลือกคำว่า Show Me มันจะมีชุดที่เราเคยเก็บมานะครับ แทบทุกชุดวางขายอยู่ด้วยนะครับ นั่นรวมไปถึง ถ้าเกิดโล่ Hylian ของเพื่อนๆแตกเนี่ย เราสามารถมาซื้อโล่ Hylian ได้ที่นี่ในราคา 3,000 รูปีนะ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับภารกิจการคัดเลือกนายกของหมู่บ้าน Hateno นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้เนี่ยคงจะทำตามได้ไม่ยากเท่าไหร่เนาะมันจะมีจุดที่ยากอยู่จุดเดียวก็คือการตามหา NPC นะครับในการซื้อเสียงทั้ง 8 คนนั่นแหละ นะครับ ส่วนจุดอื่นๆเนี่ยผมว่า น่าจะผ่านไปได้อย่างสบายๆเนาะก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมผมคุยรู้ได้ทุกแชร์ด้วยครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนนะครับ ชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผม ไปละ บ๊ายบาย